ไม่น่าหยิบคิดซูเปอร์บีมาเลยเหี้ยโคตรกากเลย มันเบาเกิน เดี๋ยวดุกจะครบปีแล้วขอบคุณครับพี่เบลขอบคุณมากครับ ตาเมื่อกี้ไวจัดเลยเฮียเอ้ยคือไม่น่าหยิบคิดมาเลยเฮีย คือเขารู้สึกเหมือนแบบแม่งอยากเล่นน่ะไอ้ที่ไหนแล้วแม่งโคตรกระโดกเลย แม่หยิบลูกซองกับคิดกูเห็นคิดแม่งน่าจะดีหยิบไม้ตัดจ่อ20พ่อมึงตาย
ลองแล้ววะโคตรเร็วเลยไอ้เหี้ย ใหม่ดิ เราไม่ได้ธนูดีกว่ารอบนี้ผมจะได้ซองแขวนแล้ว
วันนี้มีแข่งไหมครับเนี่ยที่เล่นอยู่ในอะไรแข่ง เขาไม่แข่งกันแล้ว PUBG เขาแข่ง PUBG กัน อุ้ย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  คาวทูกับเอพันดีครับดีดี เฮ้ยบอสแล้วนี่หว่า เดี๋ยวสอนมึงบอกว่าบอสตัวเนี้ยฆ่าไง
ยังไม่เจอลูกซอง ลำบากแล้ว
จำไว้ตอนมันโมงมันต้องเอาท้าตีมัน โอ้โห เดี๋ยวก่อนเอาบุรัดไปก่อนเอาใจโหดโหด เร็วจัดเล่นจนช่ำเรียกว่าเล่นจนช่ำเล่นจนรู้ว่าต้องทำอะไร เอ้าลืมหยิบลูกซองมาเฮ้ย อะไรเนี่ย เหรอเนี่ยโอ้ เชื่อ ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ปืนพวกนี้ไล่ยิงเอาแหละ เออ ไม่ถ้าเฉพาะ partner คือเป็นการแข่งกันว่าใครเร็วกว่ากันใครที่เร็วกว่าคนนั้นจะได้ coin มา เฮ้ยระดับความยากก็เกี่ยวเพื่อน
ไม่หมายถึงแบบมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีเลยแหละไอ้ที่มันวัดได้เร็วเลยแหละไอ้แม่ ว่า วัดได้เร็ว
เมาส์กำลังมาเมาส์กำลังมา อะไรนะ ก็เมาส์อันนี้แหละก็ซูเปอร์ไลท์นี่แหละ
ขาวนะสีขาว ใครสีขาวด้วย
มันเหลือสุดท้ายไอบีเอาไหมกู เออ
เรื่องไม่เปลี่ยน เมย์ไม่เห็น ทำแบบทีมเขาลงเมืองกลางอยู่เลย
บอสละ
เอาเงินมาตอนบ่ายเขาก็ไม่ได้ทับ
อ๋อยังไม่บอสเหรอวะ โอ้ยเหี้ยมันจะปาดคอหอยกูอยู่แล้ว อ้าวไม่ปกติมันต้องอ๋อต้องเคลียร์นี้ให้หมดก่อน
ตองแฝดตองห้าดีกว่าวะไอ้เหี้ย ไอ้เป็ด
ว่า
ตองแฝดหรือตองห้าดีกว่าวะ
ซองแปดถ้ามึงมีกระสุนก็ไวกว่ามึง
เพิ่มแม็กแต่ไม่มีสับไว
ทำไมเสียงมึงพูดเบาจังวะ
มีเพิ่มแม็กแต่กูไม่มีเนี่ยไอ้อะไรวะ
ไม่มึงเสียงมึงพูดเบาจังวะ
เบาเหรอ
เออ
ฮัลโหลใช่ปะเนี่ย ไม่ปรับเสียงไว้เปล่าลดเสียงไว้เปล่า
กูแทบไม่ได้ยินเสียงมึงเลย อ๋อเออกูเบากูลดเสียงเกมนี่หว่าลืมไป สองถ้าเกิดมีกระสุนแบบเยอะอะแบบเป็น3 มัด3 เม็ดแล้วก็แบบ คลิกดอเปลี่ยนไวๆอ่ะว่าดีกว่าโหลาสแตนไม่ได้ใช้หรอก
กูสามนัดสองก็บอกคิดดูแล้วกัน เหี้ยตองสั้น
เสียงเกมดังเหรอ เบาฮะ เฮ้ยฮี่โดนฮี่อะไรอ่ะ
แต่ skill สำคัญ โอ้โหเหี้ยเอาหน้าไปรับก่อนเลย
อยากเล่นอะไรสิครับพี่ชาย โอ้โหมีแต่ของกาก เฮ้ย เอ้า กิ้งไวอยู่ด้านบน กิ้งไวอันนี้คือกิ้งไวโห sharpshooter คี200-300% แต่อันนี้ก็ดีนะเนี่ยไอ้ reload เร็วอะ ยิงลูกซองแฝด
reload 50% ใช่ไหม
เออยิงลูกซองแฝดอย่างมัน
ก็มันไงที่กูเอามากูก็เอานะบางทีแล้วแต่เราแหละแล้วเราเล่นสายไหนเว้ย
เออแล้วแต่ของที่มาเอา sharpshooter มาก่อนแล้วกันเอาแบบคีทีแบบหน้าไหม
กูเอาที่ไงที่กูเล่นด้วยอาสองกับสี่ บ้านใช่ป่ะมันจำไม่ได้แม่ เจ้าอา
มาพี่ ฮะมันพกปืนได้3กระบอกแล้วเนี่ย มันพกเนี่ย
มันจะมีปืน standard ให้กระบอกหนึ่งแล้วได้ปืนหลักอีกสอง
ปืนดักๆให้อันหนึ่ง
กระบอก
ไป โอ้ยเหี้ยเอ้ยป่าเยอะ
พอ อีกสองแมปนี้จะได้ ของต่างเขาแล้วสุดท้าย
ผมไม่น่าเอา sharpshooter มาเลยว่ะ sharpshooter กระจอก คือมันต้องมีแบบหัวคีเบคอนมาก่อน ถ้าไม่มีมันติดคียาก
กูอยากได้ลัคกี้โว้ย
โอ้นี่ตอนนี้มี3นัดได้อยู่ โอ้นี่ถ้าเกิดเอาไอ้นี่มานี่ โหดเลยเนี่ย เออเปลี่ยนกระสุนไวอ่ะ
ก็เลยแบบว่าโดนนัดเดียวไม่เป็นไรหรอก
ออนแล้วมั้งเนี่ย ไป ยังไม่ได้กิ้งเร็วเลยว่ะอยากได้กิ้งเร็ว
มันถึงจบ
เวกเตอร์ อาวุธกา ว่าไรเหี้ยติด วันนี้พี่ฟกลงเหรอ อ๋อเหี้ย ไป ไอ้ไก่เหี้ยแม่เหี้ยไก่ไฟแม่งโหดจริง เอ้าไม่โดนอีก เสียเวลาว่ะ โอ้10 นาทีแล้วด้วยเนี่ย โอ้กินเวลาโคตรนานเลยว่ะ อาวุธแบบนี้ไม่ work หอเวกเตอร์ ต้องใช้แล้ว โอ้บอสและอะไรวะเนี่ย กิ้งไวก็ยังไม่มี
เมื่อกี้กูว่า
โอ้ เหรียญแก้วดาวท้ายโอ้โหมีเวลาทั้งหมดสัก12 5 นาทีครึ่ง ไม่ พออยู่ มันอยู่ที่อาวุธว่ะ ไม่ตอนนี้ไม่มีเลย ไม่ผ่านแน่นอน เฮ้ย DBS ไอ้เหี้ย มีลุ้นแล้วแม่ มีแต่ของกระจอก ไว้กับคุณโอมพัทด้วยนะครับเดี๋ยวใครที่21 เดือนแล้วขอบคุณมากครับ thank you มากครับ ไม่ใช่อ่ะอักเหรอ อักดีปะไม่น่าดีเท่าดีเบียหรอกขอบคุณมากนะครับ ไปไว้ เฮ้ย มาดิเฮีย ไอสัตว์โลกแล้ว14 นาทีไอ้เฮียจะมีใครเรียกว่ากู
ถ้าไม่ได้บีนะแย่เลย
ได้สัตว์แสนคอยไอ้เฮีย LA หรอแล้วตอนนี้ที่1คือ LA 17 นาที
นี่มาจะเข้าไปถึงสามแล้ว
ไม่ทันกูหรอก
ว่าไม่ทำหรอกแล้วก็รอคนแซงก่อนแหละ